สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาขอรีวิวนะครับ ของเล่นชุดมดแดง Girl in Uniform นะครับ ชุดที่สองของ Girl in Uniform Masked Rider นะครับ ชุดที่สองเนี่ยต้องมีตัวหลักๆเลยต้องมีทั้งหมดหกตัวนะครับ จะมี Secret ด้วยหนึ่งตัวนะครับ ก็ไล่เลยนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่หนึ่งก็จะเป็น จาก Masked Rider คีวะคีบะนะครับ มายะนะครับ มายะ มายะ นะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ นี่นะครับ ตัวที่สองเนี่ย จริงๆแล้วตัวนี้เป็นตัว Secret นะครับ เป็น จาก Masked Rider Den O นะครับ โคฮานะ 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 นะครับ จริงๆแล้วมัน ไอ ไอตัวนี้มันต้องมัน ไอตัวนี้มันต้องมีสี แต่เนี้ยมันเป็นสีสีเทานะแสดงว่ามันเป็นตัว Secret นะครับ นี่นะครับเนี่ย มันจะ ถ้าเป็นตัวธรรมดามันจะมีสีนะครับ แต่เพิ่นตัวนี้มันเป็นสีเทา มันก็เลยเป็น Secret ตรงตรงมันต้องมีสีแต่นี้เป็นตัว Secret นะครับ จริงๆแล้วมันต้องมีเจ็ดตัวเลย นะครับ ส่วน นะครับตัวที่ ตัว ก็มี Tackle นะครับ Tackle จาก Masked Rider Stronger นะครับ นี่ ตัวนี้ตัวโปรดของผมนะนี่ Tackle เนี่ยโอ้โหเท่นะเท่เท่ เท่เลยนี่ detail ก็ค่อนข้างดีนะ โอเค detail ใช้ได้ ครับ ตามนะครับ Tackle แล้วก็ Rose Tattoo Lady จาก Masked Rider คุกะนะครับผม ตัวร้ายอ่ะ ตัวนี้ แต่เป็นปีศาจที่สวยนะครับ ปีศาจ กุหลาบอ่ะ Rose Tattoo Lady จะกลายเป็นหัวหน้าหัวหน้าเหมือนกันนะ ก็ลองจากไอ้ จอมปีศาจ สวยนะ detail กระโปรงกระเปิงนี้ดีเลยแหละ ใช้ได้ใช้ได้ นะครับ Tattoo Lady หลังจากนั้นก็จะเป็นฮิโตมิโมชิดะจาก Masked Rider ฮิบิกิ ใช่ไหมฮะเนี่ยฮิโตมิ ฮิโตมิโมชิดะ Masked Rider ฮิบิกิ กระโปรง สวยเลย คาเขอ สวยนะฮะ ผมเปียด้วย มีผู้ เชียร์ลีดเดอร์เชียร์ลีดเดอร์ ส่วนตัวสุดท้ายก็เป็นจาก Masked Rider ฝ้ายหรือเฟ่อะไร ญี่ปุ่นมาริโซนาดะนะครับมาริโซนาดะ เป็น เป็นเนี่ย ตัวถือเนี่ยเหมือนจะแปลงกายนะตอนนี้ อ่า ตอนแรกก็เป็นเพื่อนกับ คล้ายคู่กัดแต่พระเอกอะไปไปมาก็ เข้าแก๊งกันนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นด้วย มาริ โซนาดะนะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวว่าผมจะหา ชุดที่หนึ่งมาอีก ตอนนี้ค่อนข้างหายากนิดนึงก็มีบ้างที่เพื่อนๆในเมืองไทยเขาก็ขายนะ ตอนนั้นก็เกือบจะเก็บไว้ละตอนนั้นครบตัวเลยด้วย ซื้อไม่ทัน ตอนนี้ก็ จะมาเก็บมาคือ detail โอเคนะตัวโอเคมากเลย ถือว่าคุ้มราคาไม่ตอนนี้ผมได้มาก็ไม่แพงมากนะ ใหญ่ๆตกขอโทษที ตกแล้วครับ เดี๋ยวจะ จะให้ดูมาเทียบกับไอ้พวกกาจะปองนะครับ นี่เทียบกับกาจะปองนะครับ กาจะปอง เอส จี นะครับ ก็ เกินยูนิฟอร์มที่สูงกว่านะ ขนาด เดี๋ยวก่อน เอาไม้บรรทัดหน่อย น่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ โอ้สี่นิ้วครึ่งอะประมาณ สี่นิ้วครึ่งนะครับประมาณนี้บางตัว บางตัวเกือบถึงห้านิ้วเลยด้วย เนี่ยแท็กเกิลเนี่ยเกือบถึงห้านิ้วอะ ตัวนี้ก็ เกือบเกือบนะ สี่จุดแปด นิ้ว สี่จุดแปด สี่จุดแปด สี่นิ้ว สี่นิ้วครึ่ง ได้นะครับ สกาปองนี่ประมาณสี่นิ้ว สูงกว่าครึ่งนิ้วนะครับ สูงกว่าครึ่งนิ้ว ถ้าเป็น เอช ดี เอ็ม ของไอ้ โค้ดตัวนี้มันก็ย่อนะแต่ว่า โอ้ก็ เข้ากันได้ ใช่ได้ใช่ได้ แต่ถ้าเทียบกับไอ้ ไอ เราเทียบกับไอเบส ไอ รุ่นใหม่ ที่เป็นงานกล่องอะนะ ก็ตัวนี้สูงกว่าเยอะเลย ไอ้ไม่ใช่ไอ้ตัวนี้มันเป็นลูมินัสลูมินัสมีไฟ ตัวนี้มันมีไฟ เปิดได้มีไฟ อันนี้ก็สูง นี่เทียบกับไอ้ตัวนี้นะฮะแต่ตัวนี้ใหญ่กว่า ไอ้ตัวนี้จากชุด นี่ ของเป็นเพตโต้แต่ตัวนี้ชุดนี้ แต่อันนี้คนละตัวนะ ไอ้ตัวนี้ตัวเข็มขัดทองไอ้ตัวนี้ตัว เข็มขัดเงินเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมารีวิวทีหลัง ครับ Girl in Uniform โอเคนะครับ วันนี้ขอสรุป การรีวิวแค่นี้นะครับ อ่ายังไงก็ช่วย กดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้หน่อยนะครับแล้วก็ใครถ้าเป็น Facebook ก็เข้ามาจอยกลุ่มกันนะครับแล้วก็มารีวิวของเล่นของตัวเองนะครับผม นะครับเป็นกลุ่มที่อ่า ถ้าเป็นใน Facebook ก็ ขอให้รีวิวกันนะครับของเล่น เล็กน้อยๆก็สนุกสนุกกันนะครับ โอเควันนี้สวัสดีครับ